สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการเลี้ยงไส้เดือน แบบฉบับของ Alungkarn Garden นะคะ ส่วนผสมก็จะมี ขี้วัว ผักผลไม้ที่เหลือจากบ้าน ดินที่เรามีอยู่ตามพื้นทั่วๆไปในสวนของเรานะคะ โดยการที่เราจะนำ3อย่างนี้มารวมกันในกะละมังนี้นะคะ เราทำแบบบ้านๆเลยนะคะ อันนี้ขี้วัวนะคะ อันนี้คือเศษผักผลไม้ค่ะ ใส่ลงไปเลย แล้วจากนั้นเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ทำคนไปจนกว่าจะทั่วนะคะ มีทั้งผักผลไม้ เพื่อที่จะให้เขาเป็นอาหารด้วยในตัว พอคลุกเคล้าเข้ากันแล้ว เราก็ทำการปล่อยไส้เดือนเลยนะคะ ไส้เดือนเราใช้แค่นี้เองค่ะ ไม่ต้องใช้เยอะ ใช้ประมาณนี้นะคะ ปล่อยน้องๆลงไปเลยค่ะ เอาให้เขาออกจากกันนิดนึง จะได้ไม่แน่นมาก หลังจากนั้นเราก็เอานี่กลบเขานิดนึงนะคะ กลบให้ทั่วๆ หลังจากนั้นเราก็ รดน้ำเขาพรมน้ำเขาอีกรอบหนึ่งนะคะ วิธีรดน้ำพรมน้ำนะคะ ไม่ต้องวุ่นวายยุ่งยากเลยค่ะ แบบนี้เลยค่ะ ใส่ไปเลยให้ความชุ่มชื้นก่อยเขานะคะ เสร็จเรียบร้อย1 เดือนผ่านไปเรามาดูนะคะว่าไส้เดือนเรายังมีชีวิตอยู่หรือไม่เยอะแค่ไหน เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ แบบนี้เลยค่ะ แบบนี้เลยนะคะ1 เดือนผ่านไป เราได้มากมายเลยจากที่เราปล่อยไปแค่ไม่กี่ตัวนะคะ นี่ค่ะ ทั้งตัวเล็กตัวใหญ่นะคะ ให้ดูชัดๆนะคะ นี่ค่ะ การเลี้ยงไส้เดือนไม่ใช่เรื่องยากเย็น เราทำตามขั้นตอนแบบนี้ อาหาร2 วันให้ครั้งหนึ่ง การพรมน้ำ2 วันให้พรมครั้งหนึ่ง อย่าไปคุยเขาขึ้นมาบ่อยครั้งเกินไป เขาจะช้ำ แล้วทั้งหมดทั้งมวลที่ด้านหลังนี้นะคะ คือการเลี้ยงไส้เดือนของ Alungkarn Garden ค่ะ แวะเข้ามาชมหรือสนใจสั่งไปเลี้ยงได้นะคะวันนี้ใครสนใจข้อมูลหรืออยากสั่งซื้อ หรือขอคำแนะนำโทรมาที่ Alungkarn Garden ได้เลยนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ